เรามีหลักอะไรในการที่แบบเลือกบ้านแบบนี้แล้วดีมากๆเลย
อันดับแรกนะพยายามมองหา ส่วนกลางหรือว่าสวนหรือคลับเฮาส์
ของบ้านค่ะ
ของโครงการไว้ก่อนยิ่งโดยเฉพาะว่ายืมคลับเฮาส์หรือว่ายืมส่วนกลางเนี่ยมาเป็นหน้าบ้านตัวเองได้เนี่ยอันนี้คือดีสุดเลย
ค่ะ ยืมคลับเฮาส์หรือมาเป็นหน้าบ้านตัวเองถึงว่าบ้านหมู่บ้านไหนที่หันเข้าสวนโครงการคลับเฮาส์โครงการจะราคาสูงกว่าปกติ
มันมีคำศัพท์เฉพาะผมไม่อยากพูดศัพท์เฉพาะเยอะเดี๋ยวคนจะงง
ค่ะ
แต่มันศัพท์เฉพาะก็คือว่าเขาเรียกว่าลานเหม่งตึงหรือว่าลานหมิงฐานแล้วแต่คนจะเรียกนะครับคือมันเป็นลานรับพลัง
ค่ะ ค่ะ
จริงๆบ้านที่ถูกฮวงจุ้ยเนี่ยเวลาเราสร้างเป็นบ้านแล้วเนี่ย
ค่ะ
ข้างหน้าบ้านเนี่ยมันควรจะมีพื้นที่กว้างๆถ้านึกไม่ออกให้นึกถึง White House ของอเมริกาแล้วด้านหน้าเป็นสนามหญ้ากว้างๆลานอย่างนั้นแหละครับเราเรียกว่าลานรับพลังแต่ทีนี้เวลาเราไปซื้อบ้านเนี่ยบางทีบ้านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้มีพื้นที่ เยอะขนาดนั้น ก็ยืมคลับเฮาส์เป็นลานรับพลังเรา
ยืม